สวัสดีครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวอดีตแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ที่ใกล้จะถูกลืมวีแกนแอตแลนติก ถ้าพูดถึงวีแกนแอตแลนติกนะครับคุณนึกถึงนักเตะคนไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเพราะว่าทีมทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่นำเข้าแข้งโนเนมาปั้นแล้วส่งต่อไปยังทีมดังมาแล้วมากมายนะครับอย่างเช่นอันโตนิโอ วาเลนเซียครับถูกซื้อมาจากเบียร์เรอัลในลาลิก้าสเปนแล้วก็ถูกปั้นจนดังแล้วก็ขายต่อไปให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นกัปตันทีมของแมนยูแล้วก็ดังพลุแตกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเลยทีเดียวนะครับหรือจะเป็นวิกเตอร์โมเสสครับทางด้านของวีแกนเนี่ยไปซื้อมาจากคริสตัลพาเลซแล้วก็ปั้นมาแล้วก็ดังเลยครับไปอยู่กับหลากหลายทีมมากมายครับมันจะเป็นลิเวอร์พูลเอยเชลซีเอยถือว่าเป็นนักเตะที่ดังกันไปเลยทีเดียวนะครับหรือว่าจะเป็นฮูโกโรดาเยกาครับดาวเตะชาวโคลัมเบียที่ตอนนั้นเนี่ยวีแกนซื้อมาจากเนกาซ่าในลีกของเม็กซิโกแล้วก็ดังขึ้นมาเลยครับหรือว่าจะเป็นเลนตันเบนครับนักเตะคนนี้เนี่ยทางด้านของวีแกนปั้นขึ้นมาครับจนกลายเป็นแบบซ้ายสั่งตายซ้ายสุดยอดแบ็กซ้ายสุดยอดของวงการฟุตบอลอังกฤษเลยทีเดียวนะครับรวมถึงการมีสุดยอดโค้ชเข้ามาทำทีมครับอย่างโรเบโตมาร์ติเนสครับตอนนั้นเนี่ยเขามาจากสวอนซีซิตี้ครับแล้วก็มาคุมวีแกนแอตแลนติกจนตอนนี้เนี่ยยกระดับไปคุมทีมชาติเบลเยียมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแถมครั้งหนึ่งนะครับทีมทีมนี้เนี่ยเคยหักปากกาเซียนคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบสาม แล้วก็เอาชนะทีมสุดแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ของโรเบโตมาชินีด้วยที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของเบนวอตสันแล้วก็ทำให้ได้สิทธิ์ไปเตะยูฟ่ายูโรปาลีกในปีต่อมาในฐานะแชมป์ เอฟ เอ คัพนั่นเองนะครับแต่ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือเรื่องราวในอดีตเมื่อนานมาแล้วเพราะว่าวีแกนในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ภายใต้การนำทัพของเรียมริชาร์ดสันมันไม่ได้สวยงามเหมือนในอดีตครับเพราะวีแกนอยู่ที่ ยี่สิบ ของลีกวันและอาจจะตกไปถึงลีกทูเลยก็ได้ครับเพราะว่าแต้มห่างกับโรชเดลทีมที่ ยี่สิบเอ็ด อยู่ สี่ แต้มเท่านั้นถึงแม้ว่าเกมการแข่งขันเนี่ยจะเหลืออยู่อีก สอง เกมแต่ว่าวีแกนเนี่ยต้องเจอกับงานหนักอย่างเช่นการเจอกับฮาวซิตี้ในเกมที่จะถึงนี้นะครับผมซึ่งฮาวซิตี้เนี่ยกำลังลุ้นแชมป์ลีกวันอยู่นั่นเองนะครับแต่ยังไงเนี่ยก็ต้องมาดูแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงเนี่ยเกมสุดท้ายต้องเจอกับสวินดอนทีมที่ตกชั้นไปแล้วก็ถือว่าเบาหน่อยนะครับแต่ว่าหนักในหนึ่งเกมแน่ๆในการเจอกับฮาวซึ่งฮาวเนี่ยต้องการลุ้นแชมป์ส่วนสวินดอนเนี่ยเบาหน่อยเท่านั้นเองครับเพราะสวินดอนนั้นเป็นทีมที่ตกชั้นไปแล้วและถึงแม้ว่าเลียมริชาร์ดสันเนี่ยจะดึงแข้งมาในช่วงของซัมเมอร์แล้วก็มกราคมที่ผ่านมาก็ไม่จะเป็นแดนการ์ดเนอร์จากซัลฟอร์ดวิฟโซโลมอนออกตาบอจาก ซี เอส เค เอโซเฟียจอชคลาร์กจากเบรนท์ฟอร์ดนาธานแคเมรอนจากแมคเคอร์ฟิลด์ทาวน์วิลคินจากอิฟโซวิตหรือจะเป็นด้านของคอรีวีแลนจากฟินิกซ์ไรซิ่งหรือว่าจะเป็นโจโดดูจากอาคาร่าในลีกของตุรกีนะครับผมแต่ว่าวีแกนเนี่ยผลงานก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเลยนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมจะพามาย้อนรอยไปดูเรื่องราวของเดอะลาติกวีแกนแอตแลนติกทีมนี้กันครับ สำหรับวีแกนทีมนี้ครับขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยครั้งแรกเลยนะครับในปี สองพันห้า ถึง สองพันหก ครับด้วยการคว้ารองแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพในปี สองพันสี่ สองพันห้า โดยวีแกนนะครับขึ้นมาพร้อมกับซันเดอร์แลนด์และก็เวสต์แฮมโดยทางพอลจีเวลนะครับนำทัพเดอะลาติกทีมนี้เนี่ยคว้าแชมป์มาตั้งแต่ดิวิชั่นสองแล้วก็พาทีมเนี่ยเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆครับแล้วก็ก้าวขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จครับและนั่นเนี่ยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวีแกนที่ได้ก้าวขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศที่ชื่อว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะครับปีแรกกำลังของเดฟวิลแลนครับประธานสโมสรของวีแกนเนี่ยอนุมัติงบเสริมทัพให้แก่พอลชิเวลครับไม่ว่าจะเป็นปาสกาลชิมบองด้าครับดึงมาจากบาสเตียครับไรอันเทเลอร์จากทาสเมียโลเวอร์สเตฟานองโชเนี่ยเซ็นมาแบบฟรีๆครับเดเมียนฟรานซิสจากนอริซิตี้องรีกามาล่านะครับศูนย์หน้าที่เด่นมากในฟุตบอลโลก สองพันสอง ทีมชาติเซเนกัลดึงมาจากวูฟแฮมตันอายันเดอร์ซูครับจากพอร์ตสมัธโยซิฟสโกโก้จากเกรนซีบริกิลจากลีกของตุรกีครับหรือจะเป็นนั่นของพอลชาเนอร์จากไบรอันจากลีกของนอร์เวย์และก็เดวิดทอมสันจากแบล็กเบิร์นโลเวอร์รวมถึงมีการยืมแข้งดังมาจากสองสโมสรใหญ่ครับอย่างนิวเมลเลอร์จากลิเวอร์พูลแล้วก็เรโตซิกเลอร์จากท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองครับโดยนักเตะที่เด่นผลงานดีเนี่ยก็คือองรีกามาล่าครับซัดไปถึงสิบสองประตูให้กับเดอะลาติกทีมนี้รวมไปถึงนักเตะคนอื่นก็ฟอร์มดีครับจิมมี่บูลาเจสันโรเบิร์ตปาสกาชิมบองดาเซฟานองโช และปีแรกเนี่ยก็จบที่สิบนะครับผมและพอปีต่อมาครับพวกเขาเนี่ยพออยู่รอดปุ๊บในปี สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด เนี่ยพอชิเวลเสริมแข้งเพิ่มความแข็งแกร่งของทีมเข้ามาเพิ่มครับไม่ว่าจะเป็นคริสเคิร์กแลนด์เอยแลนซาร์ดเอยคิวบานเอยแอกกาโฮวาวาเรนเซียโทโดลอฟดึงเข้ามาเสริมแกร่งของทีมเลยนะครับและถึงแม้ว่าผลงานจะไม่ดีในปีนี้ครับแต่ว่าวีแกนเนี่ยก็สามารถอยู่รอดบนพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นะครับแล้วก็ต้องสู้จนถึงฎีกาครับจนถึงเกมที่สามสิบแปดนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมซึ่งพวกเขาเนี่ยเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับและเกมนั้นเนี่ยวีแกนเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง และสุดท้ายนะครับสามารถเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยได้เพียงลูกได้เสียต่างกันเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับและที่พีคในพีคเนี่ยโดยในเกมนะครับเดวิดอาร์สวดนะครับและก็พอลชาเนอร์เป็นคนทำประตูแทนฮีโร่ของวีแกนในตอนนั้นและที่ยิ่งไปกว่านั้นครับคืออาร์สวดเนี่ยคือนักเตะที่เชฟยูเนี่ยเพิ่งจะปล่อยฟรีๆไปเมื่อมกราคมในปี สองพันเจ็ด ให้กับวีแกนและอาร์สวดเนี่ยก็มายิงให้ เชฟยูนั้นตกชั้นไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพนั่นเองครับแล้วก็รวมไปถึงแนวรุกของทีมเนี่ยอย่างองรีกามาลาเอมิลเฮสกีเนี่ยช่วยทำให้ทีมหนีรอดตายมาได้ในปีนั้นครับและจากฟอร์มที่แย่จนเกือบจะตกชั้นเนี่ยทำให้ซีซั่นต่อจากนั้นพอชิเวลโดนปลดและในปีต่อมาครับวีแกนเนี่ยมีการใช้ผู้จัดการทีมถึงสามคนด้วยกันครับจะเป็นคริสฮัชชิงแฟรงค์บาโรก่อนที่จะมาเป็นสตีฟบรูซนะครับซึ่งบรูซเนี่ยสามารถมาทำให้วีแกนจบที่สิบสี่ของตารางแล้วก็ต่อมาครับด้วยการจบที่สิบเอ็ดในปีต่อมา จนกระทั่งในปีต่อมาครับเดฟวีแดนเนี่ยประธานสโมสรแต่งตั้งอดีตนักเตะเก่าที่เคยมาค้าแข่งกับวีแกนในอดีตครับสมัยเป็นนักเตะอย่างโรเบโตมาร์ติเนสมาคุมทัพในตอนนั้นเพราะบูสเนี่ยไปคุมซันเดอร์แลนด์แต่ต้องบอกว่างานของมาร์ติเนสนั้นมันไม่ง่ายเลยครับเพราะถึงแม้ว่าในตลาดซัมเมอร์ครับมาร์ติเนสเนี่ยจะมีการเสริมแข้งอย่างชอร์ดี้โกเมสจากเอสปานยอลครับเจสันสกอตแลนด์จากสวอนซีเจมส์แมคคาร์ที่จากฮามิลตันอันโตนิโอ อามายาจากราโยบาเยกาโนหรือจะเป็นโมฮัมเหม็ดเดียเม่จากราโยบาเยกาโนแล้วก็มีการดึงมาในช่วงของตลาดมกราคมอย่างแกรี่คาเวลจากเซลติกวิกเตอร์โมเสสจากคริสตัลพาเลสแล้วก็มีการยืมสกอตซิงแคลร์มาจากเชลซีมาเซโลโมเรโนจากชัคตาโดเนสซึ่งการดึงมาเนี่ยโอเคไหมมันโอเคเลยครับแต่ว่าต้องใช้เวลาในการปรับจูนค่อนข้างเยอะแล้วมาร์ติเนสเนี่ยก็เป็นมือใหม่สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษในการคุมทัพนั่นเองครับผลงานเนี่ยมันน่าเป็นห่วงครับพวกเขาเนี่ยจบที่สิบหกของตารางและก็มีแต้มห่างจากที่สิบแปดอย่างเบอร์ลี่ที่ตกชั้นเพียงแค่หกแต้มเท่านั้นแต่อย่างดีครับที่เหล่านักเตะเนี่ยยังช่วยยิงประตูสำคัญได้หลายคนครับไม่ว่าจะเป็นพอลชาเนอร์มักจะยิงประตูสำคัญได้หรือจะเป็นคาร์ลเอนซ็อกเบียคอยปั่นป่วนเกมรับคู่แข่งได้วิกเตอร์โมเสสสกอตซิงแคฮูโดโรดาเยกาเลเน่ฟิกเกรัวหรือจะเป็นเดียเม่และก็ในปีต่อมาครับผลงานของทีมเนี่ยก็ยังลุ่มๆดอนๆต่อไปแล้วก็จบที่สิบหกของตารางรอดตายแบบบุดหวิดฉิวเฉียดครับจนกระทั่งมาถึงปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม ครับโรเบโต มาร์ติเนสเนี่ยมีการเสริมทัพเข้ามาในช่วงของซัมเมอร์และก็หน้าหนาวพอสมควรครับเฟรเซอร์ฟรีวีครับจากอาเบอร์ดีนอีวานลาเมสจากมายอร์กาเรียวเมียอิจิยืมมาจากอาร์เซนอลแล้วก็มีการดึงอารูนาโคเน่มาจากเลบันเต้ครับแล้วก็ในช่วงของตลาดมกราคมเนี่ยดึงเข้ามาถึงสี่คนครับอาชิโลเอลิเกสจากแมนยูครับโรเจอร์เอสปิโนซาจากสปอร์ติ้งคาซัสซิตี้โจเอลโรเบิร์ตจากแอตมาดริดแล้วก็พอลชาเนอร์ดึงกลับมาอีกรอบครับจากฮัมบุกนั่นเองแต่ท้ายที่สุดนะครับผลงานก็ไม่ดีครับช่วงแปดเกมสุดท้ายในเกมลีกเนี่ยพวกเขาชนะได้เพียงแค่หนึ่งเกมคือเกมที่บุกไปชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้ สามสอง สุดท้ายวีแกนต้องร่วงตกไปในเดอะแชมเปี้ยนชิพฟังดูมันน่าเสียดายครับที่วีแกนเนี่ยตกชั้นลงไปแต่ในปีนั้นครับพวกเขาเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์และก็สร้างปาฏิหาริย์ด้วยการทำผลงานได้อย่างสุดยอดในศึก เอฟ เอ คัพนะครับด้วยการคว้าแชมป์โดยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของเบนวัตสันนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่ง ทำให้ปีนั้นเนี่ยพวกเขาสร้างประวัติศาสตร์ในวงการฟุตบอลแล้วให้กับทีมอย่างมากเลยเดียวครับทำให้ปีต่อมาครับถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะตกชั้นไปแต่พวกเขาได้สิทธิ์ไปเตะยูฟ่ายูโรปาลีกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับส่วนผู้จัดการทีมเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงครับเป็นโอเว่นคอยแต่โอเว่นคอยเนี่ยทำแล้วก็ไม่ work สุดท้ายเป็นอูเว่โรสเลอร์มาคุมทัพแทนนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกอย่างที่บอกไปนะครับพวกเขาเนี่ยต้องตกไปเตะในแชมเปี้ยนชิพแต่พอกลางสัปดาห์ต้องไปเตะบอลยุโรปครับส่วนผลงานของวีแกนในยูโรป้าเนี่ยในปีนั้นก็คือการจบบ๊วยของกลุ่มแต่พวกเขาก็ยังชนะได้หนึ่งเกมครับจากการชนะมาริบอร์จากสโลวีเนียไปได้ สามหนึ่ง และนั่นคือชัยชนะเพียงเกมเดียวของพวกเขาในศึกยูฟ่ายูโรป้าลีก และหลังจากที่พวกเขาเนี่ยตกรอบยูโรป้าในรอบแบ่งกลุ่มมานะครับจากนั้นเนี่ยวีแกนก็มุ่งมั่นในเกมลีกเต็มที่ครับซึ่งวีแกนเนี่ยจบที่ห้าของตารางครับแล้วก็ได้สิทธิ์ไปเพลย์ออฟเพื่อที่จะขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ในรอบเพลย์ออฟเนี่ยก็ไปแพ้ต่อ Queen's Park Rangers ของแฮร์รี่เรดแนปไปและนั่นคือครั้งสุดท้ายที่วีแกนทีมนี้ใกล้เคียงที่จะได้เลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษมากที่สุดครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาผลงานก็ร่วงลงอย่างน่าใจหายถึงขนาดต้องตกลงไปสู่ลีกวันมาแล้วแล้วก็มีหนำซ้ำเนี่ยในปีนี้อาจจะตกไปสู่ลีกทูเลยก็เป็นไปได้ถ้าสองเกมที่เหลือเกิดพลาดขึ้นมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเจอกับฮาวหรือว่าจะการเจอกับสวินดอนถ้าพลาดขึ้นมาสองเกมมีโอกาสที่จะถูกโรชเดลแซงได้เหมือนกันครับส่วนนักเตะปัจจุบันของวีแกนเนี่ยที่พอจะมีชื่อเสียงก็คือวิลคีนครับอดีตศูนย์หน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ฟันโซโอโยนั่นเองครับสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นสตาร์ดังของทีมเลยทีเดียวนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของอดีตแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ที่ใกล้จะถูกลืมคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยครับสำหรับวีแกนแอตแลนติกทีมนี้นึกถึงนักเตะคนไหนชอบทีมนี้ไหมลองคอมเมนต์กันมาได้ครับเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ